นะแซ่บบ่อาหาร
อืมหลายอาหารก็อยากเค็ม
ได้อย่างไง
แซ่บโอ้ยอายุอันเนี้ยได้เบิดหลายอย่าง ได้ครอบครัวมากมาละ เบิ่งไงรวมกันเบิดเลยทั้งหมากไม้ทั้งอาหาร มีข้าวซุปมะเขือนะมันได้นี่
ปลาเห็น อืมซุปมะเขือเอา อ่าตัวพี่น้อง
เออ
ส่ง สรงนํ้าพระ
เขาใส่อ่ะ
คนบักหลาย
รอส่งน้ำค่ะ
<laughs> ตอนนี้กำลัง อยู่
เอาเอาเขาบ่เข้าคิวน้ำเพิ่นเขาสิได้เข้าอยู่บ่คือนี่
อุ้ยก็ได้เข้าแล้วเนาะบ่เข้าได้พุ่นเป็นแถวอยู่พุ่นคนบักหลายเลย
พอสิเอาทั้งถ่ายดอกเขามันจังสิได้หลาย
คนบักหลาย สองชั่วโมงนี่ประมาณสองชั่วโมงพุ่นแหละ
เออแต่สมัยการเพิ่นบ่ให้คานเพิ่นให้ กบไปเลยไปเลยเออมันจะกบ คานน่ะมันซ่า
เห็นบ่
คนเยอะไงมันจะกินเวลา
คนหลาย มื้อนี้เป็นวันที่
ใจเด้อดอกไห้มึงนำ
วันที่สิบสามพอดีเลยป้าปีใหม่
ปีใหม่
ใครได้ผัวเขาจอดรถอยู่ใกล้นี่เด้
บอก
ก็เลยไปเอา
เอามานี่จะไปวางไว้ใส่จัง
คน คนคนหลายอีหลี แน่นเลย แต่ว่า
เอาสฝนเจ้ามาจับเอาไหมนี่
พระ พระน่ะมันอยู่ข้างใน
จับเอาแม่
พระพระอยู่ในผม
เอานี่นะเอาเอาเอา
พระอยู่ข้างในเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง
เอาไปเอาเป็น
เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งเพิ่นส่งพระกัน บ่แม่นว่าเพิ่นส่งพระล่ะเฮานี่แหละสิเข้าไปส่งพระ
ไม่ได้ตั้งเห็ดมาแต่บ้านตั้งใจเห็ดมาแต่บ้านตื่นแต่เช้าเห็ดแต่เช้าเลย ขี้มินกับปั้น
เอาพาไปเบิ่ง
คนยังคนยัง
คน
ฝนฝนแล้วก็ปั้นเอาปั้นเอาเป็นน้ำขี้มิน
เอาไปเบิ่งข้างใน
น้ำขมิ้นเลยบ่นี้ ขมิ้นสดเรา
นี่ นะ
มาส่งน้ำค่ะ
สงนํ้าพระใส่เบิ่งนะ
ปุ่นอยู่คันปุ่น
อ่าน้ำหอม เอามาเป็นขันเลยวะ
เอามาเป็นขัน
อ๋อ พามาเบิ่งสงนํ้าพระพี่น้อง เพิ่นสงนⁿ้าพระข้างในเนี่ย คนคนบักหลายมาสงนⁿ้าพระคนโอ้ไปฮอดคน โอ้เพิ่นเทิงใส่เทิงเพิ่นได้เลย เห็นปะ อ่ะ อ่ะ เพิ่นเพิ่นสิเอาน้ำเอาน้ำใส่ทางเทิงนั้น ลงไป
โอ้ยสงสัยเพิ่นบ่อยากให้พระเปื้อน
เนี่ย
บ่อยากให้พระเปื้อนเพิ่นก็เลยบ่ให้มีดอกไม้
เนี่ย
อย่าบ่ให้เพิ่นเอาดอกไม้หลายแล้วดอกไม้ออกนี่จะเอาไปของใส่นั่นเนาะ
โอ้ยเห็นปะเต็มขันเลย
ทองหรอ
อืม
อืม
มาเต็มขัน
ทองยังไม่เบิดนะคนร้ายกับของหาจอพูดทำ
ได้ปะ
ได้จะเป็นยังไงมันจะบาดเขาเด็กเออเขาเป็นมาแต่บาดกันนี่ประเทศไทยเราคนประเทศมา แต่มากับเทศเทศมาก็ได้ มาเดี๋ยวก่อนได้พูดน้ำเขาเด็ก ดีละดีละ ปูอันผาไตได้เนี่ย เออมันเอามาปูผาไตเด้
แล้วเขาไปไหมเอ้ย
ปล่อยชีวิตถองหนาน้ำเมียเจ้านี่เลย
อ่า
โอ้ยมี ก็ต้องเอาต้องเอาขี้หมิ่นต้องมีขี้หมิ่น เอาจะจะไปบางรู้มันมีบนน้ำขี้หมิ่นบางอะไรได้
บ่มีก็บ่มีขี้มิน
โอ้ยอย่าเพิ่นบ่ได้มีอย่าเพิ่นบ่ได้ใส่ซะนะ
ยานอยู่
เพิ่นบ่มีขี้หมิ่น
เรา
เกี่ยวใจน้ำกันมาเนี่ย ตอนนี้จะไปส่งน้ำ
อันนี้แก้วบ่ได้แก้วหนูจะ
แก้วสีทองแล้ว
เกี่ยวใส่ทรงแล้วคือมาส่งใส่ขันคือมาใส่ขัน
มันได้ใส่เด้
ทาทาน้ำเล่า ทาแก้ว
Can I go that way?
โอ้
Yeah. Yeah.
เพิ่นมีอันกล่องอยู่เป็นบ่
อ่ะ
เขาเขาใส่ตัวนี้ได้บ่
ได้
เพิ่งแม่บ้านมาส่งผักพี่น้อง
ส่งพระ
ส่งผัก ผักน้ำก็จะลงไปหาหลวงพ่ออยู่นะ
ยืนยืนยืนไม่ต้องนั่งเดี๋ยวลุกยาก
นะ บอก
อ่าอ่าลุกยาก
อุ้ยหลวงปู่ไปส่งไปส่งหลวงปู่ ไปไปส่งหลวงปู่ ใส่หน่อยหนึง เอา
บ่ถึง
ไว้อาจารย์
สามองค์สาม
เดี๋ยวอาจารย์ค่อยได้เนี่ย
สบาย
สบายดิ เอ๊ะอาจารย์อาจารย์ค่อยได้เนี่ยอาจารย์อยู่ดี
โอ้สบายดี
ขอให้หลวงปู่อยู่ดีมีแหงเด้อ อ๋อ เอออยู่ดีแหง อยู่ดีมีแหงหลวงปู่ ขอให้อยู่ อยู่ดีมีแหงเด้อเนี่ย New Year
เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้เอาน้ำมนต์
เอาไปขอเพิ่นก็ได้อำหลัง เอ้าอันนี้เป็นยังนี่ โอ้ ไป
ไปบอกได้ปั๊บเออคุณค่ะครับ เดี๋ยวนี้ต้องไปแปลน้ำ
ไปขอเพิ่นก็ได้ อืม
อันนี้แปล
ไปหากระกระปุกน้ำมา
ขวดเปล่าไหม เดี๋ยวขวดเปล่าอยู่ตาราง
ฮะ
ก็ต้องไปมูฟค่ะของดูตัดแล้วเหรอ
โอ้โอเคไอ้โชคดีโชคดี ตอนนี้ก็ ไปหดน้ำพระสงนํ้าพระนะพี่น้อง แล้วแล้วเนาะ ก็สิกลับบ้านแล้วฮอดเวลากลับบ้านแล้ววันนี้ บ่ายสองพอดีพี่น้องเลยบ่ายสองถึงแล้วเนี่ยตอนนี้ก็กลับบ้านแล้ว
ห้าน
เอา
ห้านอื่นหัน
วัดนี้อยู่ อยู่ไกลเนี่ยหน่อยหนึ่งพี่น้องทางไปบ้านกับประมาณ ชั่วโมงหนึ่งคุณเด้มาเนี่ย เบิ่งเด้สิพาพายางมึงพาตัวมังกรพี่น้องอีบ่แม่นตัวพญานาค ฮะ ตัวพญานาค พาเพิ่นเพิ่นปั้นพญานาคได้เนี่ย นะ เอา คุณ กลับบ้านแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยไปครับ คุณละ มือหน้าคุณละ
โอ้เขาบ่ได้เอานี่ไปหดพญานาค
ฮะ
น้ำนี่น้ำเดือด
เพิ่นให้เออไปไหม
หดได้ตู้
เฮ้ยไปเอาปีใหม่ไปส่งเพิ่น เอาไปเบิ่งแม่บ้าน สงนํ้าพญานาค ลืมส่งน้ำพญานาคที่นี่เลย
เอาเขาบ่หดให้
ฮะ
เอาเขาบ่หดให้ดูสายไฟเพิ่นเนาะ
เออมีสายไฟว่ะ สงนํ้าพญานาคสัตว์ ผมมีไผ่ส่งน้ำเพิ่นแม่บ้านเลยมาส่งน้ำขอพรเพิ่น ปีใหม่
ขอส่งเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่พญานาคเอ้ย ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อมีคนใดก็ขอให้ดวงให้เศร้าให้หาย ปวดหัวปวดร่างกายในร่างกายในก็ให้เศร้าเด้อ ปีใหม่ฟ้าใหม่ หรือว่าหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อหายเจ็บหายป่วย ปวดเก้าเมาหัวไก่ซวงให้เศร้าโดยเฉพาะมักวินหัวไก่เศร้าหัวเด้อเศร้าเด้อ
เอา สมพรปากเด้อ
สาธุ
แม่บ้านสงนํ้าพญานาค ขอพรพญานาค เพิ่นปีใหม่พี่น้องก็มีโชคมีลาภ สุขภาพแข็งแรง เอาไปวันนี้กลับบ้าน สนใจถ่ายรูปไหม